ข้างบ้านนะ เทศบาลยังไม่ทำงานนะ เทศบาลก็คงไม่คิดว่าหิมะมันจะลงเยอะขนาดนี้ ประมาณครึ่งเข่าป้านะ เดินออกมาจากบ้านเมื่อตะกี้แต่ว่า โอ้ย รถขึ้นเนิน คิดว่าอุณหภูมิสูงขึ้นนะ วันนี้กลางวันนะ รถก็ขับลำบากนะ คนที่เปลี่ยนยางแล้วมีปัญหานะ เพราะว่า มันเข้าฤดูร้อนแล้ว บางคนก็เปลี่ยนยางแล้วไง เดี๋ยวไหม
Jo, det er det.
ป้าลืมใส่เข็มขัด <laughs> เดี๋ยวตำรวจตามมานะ เคยแล้วด้วย มัวแต่คุยลืม อันนี้เขาซ่อมแซมบ้านนะเพื่อนๆเนี่ย ถนนนอกบ้านมันก็ ไม่น่าจะลื่นนะเดี๋ยวกลอดไว้เย็น
Her er ikke glatt.
อ๋อลุงบอกว่าไม่ลื่นนะ เพราะว่ามันเป็นหิมะใหม่ไงแค่เมื่อวานนี้ตกเมื่อวานทั้งวัน เมื่อวานตกปล่อยๆแต่เมื่อคืนน่าจะตกหนักอยู่นะ เพราะว่า
Kanskje litt.
มันถึงเยอะขนาดนี้
Det var visst glatt allikevel.
แต่แกก็บอกว่าลื่นนิดลื่นนิดๆนะ แต่รถแกยังไม่ได้เปลี่ยนยางยังเป็นยางหน้าหนาวอยู่ แกนัดที่ร้านไว้แล้วว่าต้องไปเปลี่ยนวันไหน มันหนักไงรถตัวนี้ยางหนักมากเปลี่ยนเองไม่ได้ ถ้ารถคันเก่าๆแกจะเปลี่ยนเองหมดเลย เมืองเวสบี้นะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่บรัสเกไรฟอสดูซิว่าหิมะจะเยอะขนาดไหน จะได้ขุดทางเข้าบ้านอีกหรือเปล่า สนามจอดรถของโรงเรียนนะ ขอให้หยุดเถอะอย่ามาอีกเลยนะ ขอร้องนู่นไปตกที่เมืองไทยเมืองไทยเขาร้อนที่นี่เขาหนาวพอแล้ว วันนี้อุณหภูมิตอนนี้ลบ minus
Minus 2?
2,2 ก็คือตอนนี้อุณหภูมิลบ 2.2 องศานะ โอเค ป้าจะถึงใกล้จะถึงที่ทำงานแล้ววันนี้ไปทำงานค่ะ เข้างาน7 โมงเช้า สวัสดีทุกคนค่ะ